สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย
เหมือนดินกับฟ้าพี่หนุ่มชาวนาบังอาจคิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า เพื่อมาคุกเข่าให้ดินชมเงา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เย้ายวนทวิน รอใครไอ้ดินคิดว่ายุพินมีใจ เธอตัวไม่มองดูเงา ไม้จะเอาฟ้ามาของได้ ดินเฝ้าเอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกลดิน คนบางสิ่งแนวดินมันต่ำมีกำอยู่แล้วฟ้าเพิ่นน่ะสุขหมายสิมุงดึงเพิ่นมาหาเบิดปัญญาบ่เอามาใดอันตัวอ้ายคือดินเบิดขานางเป็นดังฟ้าคุณค่าห่างกัน นับวันยิ่งมองเส้นทางเงินทองสองเรามันห่างกัน ยศศักดินาญาติการาวานน้ำปนมาน้ำมันไม่อาจไปกันได้เลย แล้วเธอก็หาย เมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควรคู่เชย พี่มองเจ้าเดินไกลห่าง ไม่อาจเหนี่ยวรักได้เลย ก้อนดินเฉยเฉยก็เลยก้มกินน้ำตา ดินกับฟ้าคือนกกับกาเดินได้คนอย่างลงทางสุขุเข้าหูสนีเจ้าจากพี่บ่ตีคุณเพื่อหน่อย ดินยังคอยคืดเขินคุณฝ่าไปสลาละเวหาสู่ทรงอย่ามาลงสู่พื้นฟ้าสิเปื้อนเปลี่ยนสี ไปดีเถิดฟ้า พี่หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงกาย ขอบคุณที่กาละครั้งหนึ่ง เจ้าโน้มดึงมาร่วมเคียงดินได้ พอเจ้าราไกลดินไม่นินทาฟ้าเลยคำเอ่ยคนเคยเคียงไกลคำเอ่ยคนเคยเคียงไกลยามมีไกลใจอายบอกว่าเฮานั้นเป็นคือดินและฟ้า คุณค่ามันห่างกันเมื่อถึงวันเจ้าเลยไกลพี่เขาใจดีพี่ไม่เคยว่า แค่แล้วแล้วมา ก็บุญแล้ว
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอคลิปใหม่คลิปนี้ลากันไปก่อนครับผม